เพื่อนๆจะรู้สึกยังไงกันครับ ถ้าหากว่าวันหนึ่งเรากำลังนั่งเล่นมือถืออยู่คนเดียว ในห้องที่เงียบๆมืดๆเลยนะครับ แต่แล้วเราก็รู้สึกได้เหมือนกับว่ามันมีอะไรที่ขยับเข้ามาหาข้างหลังเรา แต่ถ้าว่าพอเราหันกลับไปนะครับ มันกลับไม่มีอะไรอยู่ในนั้นเลย เราก็เลยหันมาเล่นมือถือต่ออีกสักพักหนึ่งครับ แต่ทว่ารอบนี้เองเนี่ยมันกลับได้มีมือประหลาดนะครับ พุ่งเข้ามาบีบคอเราอย่างแรงเลย ที่เราเนี่ยก็พยายามจะตะเกียกตะกายหนีคิดว่ามันเป็นโจรจะเป็นพวกชีกอโรคจิตอะไรหวังจะมาบดบดบี้บี้เราหรือเปล่า แต่ทว่าไม่นะครับ พอตั้งสติดูให้ดีๆเนี่ย ก็ปรากฏว่าไอ้สิ่งที่กำลังบีบคอเราอยู่เนี่ย มันคือมือของเราเองนั่นน่ะสิครับ ซึ่งเหตุการณ์ที่แอดได้เล่าไปนี่นะครับ มันเป็นโรคประหลาดอย่างหนึ่งที่มีหลากหลายคนบนโลกเขาต้องประสบนะสิครับ กับโรคของมือปีศาจที่แอดก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆมีคนรู้จักคนไหนเขาได้เป็นโรคนี้อยู่หรือเปล่านะครับ ซึ่งมันน่ากลัวมากนะ เพราะว่ามันเนี่ยจะสามารถนำความวิบัติมาสู่เราได้นะครับ ที่เอาเป็นว่าไอ้โรคนี้เนี่ยมันเป็นยังไงกันบนโลกเรามันมีสิ่งประหลาดแบบนี้ด้วยเหรอเราก็มาฟังกันเลยดีกว่ากับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary นะครับ โดยเรื่องราวในวันนี้เนี่ยแอดก็จะขอเริ่มต้นจากหนึ่งในตัวอย่างของคนที่เขาเป็นโรคนี้ก่อนละกัน ก็คือแม่นางสาวที่มีชื่อว่าตือหวนบาช่อนะครับเป็นนามสมมุตินะฮะที่แม่นางตือเนี่ยเธอก็เป็นหญิงซึ่งต้องทุกข์ทรมานกับโรคลมชักมาอยู่ยาวนานตลอดหลายสิบปีเลยครับคืออยู่ๆเนี่ยก็นอนชักแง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 กลงไปจนคนที่บ้านเนี่ยคิดว่าเดี๋ยวถ้าเธอเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยเธอจะกัดลิ้นตายก่อนไหมเพราะแบบอาการแบบนี้เองถ้าหากว่าไปเกิดขึ้นตอนขณะกำลังว่ายน้ำอยู่หรือขับรถอยู่นะครับก็ไม่ต้องนึกภาพเลยนะว่าปุ่มชิปเนี่ยมันจะหาไม่เจอกันขนาดไหนครับก็นั่นแหละครับ คนรอบตัวของแม่นางตือนะครับก็ได้ทู่ซีบอกให้แม่นางเนี่ยไปรักษาอยู่หลายปีครับแต่แล้วแต่รอดแม่นางก็ไม่ไป จนกระทั่งอยู่มาครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็ได้เกิดอาการชักรอบใหญ่กับเธอที่เธอตื่นมาอีกทีก็อยู่ยังโรงพยาบาลเลยนะครับ ดังนั้นเองแม่นางก็คิดว่าเวลานี้แหละ เราควรจะหาทางรักษากับแพทย์ได้แล้ว ก็เข้าไปปรึกษาผู้แพทย์นะครับ จนกระทั่งผู้แพทย์เนี่ยได้แนะนำว่าไอ้วิธีการที่จะรักษาการโรคลมชักนะครับ มันก็จำเป็นต้องทำการผ่าตัดครั้งใหญ่เลยครับ ซึ่งก็เป็นการผ่าสมองเธอเลยนะ เนื่องจากว่าสาเหตุส่วนใหญ่ของคนที่เป็นโรคนี้นะครับ มันก็จะเกิดจากสมองของเราเนี่ยแหละครับ ที่แบบส่งกระแสไฟฟ้าไปยังที่ต่างๆของร่างกายได้แบบไม่ปกติ หรือถ้าหากเพื่อนๆนึกภาพไม่ออกเนี่ยก็ให้เรานึกถึงพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าๆนะครับ ที่แบบสายไฟใกล้ขาดหรือว่ามีฝุ่นมาจับอะไรที่มันจะทำให้กระแสไฟฟ้านะครับ วิ่งได้ไม่ปกติก็ประมาณนั้นนั่นแหละครับ แม่นางเนี่ยก็เลยจำเป็นจะต้องผ่าตัดเพื่อเอาไอ้ตัวที่มันอุดตันกระแสไฟฟ้าเนี่ยออกไปนะครับ ที่บางทีไอ้พวกที่มันอุดตันแบบนี้มันก็จะเป็นพวกเนื้องอกหรือว่าเนื้อเยื่อของสมองที่แบบเสื่อมเสียไปจนกระทั่งใช้การไม่ได้เป็นการติดเชื้อหรือว่าสาเหตุอาจจะมาจากโรคซึมเศร้าการใช้ยาเสพติดดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าโควิดก็ได้นะครับคือจะเป็นสาเหตุอะไรเยอะแยะมากเลยแต่เอาง่ายๆคือมันเป็นอะไรก็ได้ที่ทำให้เนื้อเยื่อสมองเราเจ๊งได้นะครับที่ความซวยของคนที่เป็นโรคลมชักก็คือบางทีนะครับไอ้สมองส่วนที่เจ๊งเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่แค่รอบๆนอกไงแต่มันอยู่ลึกไปถึงด้านในเลยนะครับดังนั้นเองเวลาจะผ่าตัดเนี่ยแพทย์นะครับก็จะต้องแบบ แหวกสมองเข้าไปนะครับดังเช่นกรณีที่เกิดขึ้นกับแม่นางตือฮวนนี่แหละครับที่หมอก็แบบคุณมั่นใจนะว่าคุณจะผ่าเพราะว่าไอ้ส่วนที่คุณได้รับความเสียหายนี่เนี่ยมันอยู่ลึกยังแกนสมองเลยนะแต่แม่นางก็บอกไม่เป็นไรครับผ่าเลยค่ะคุณหมออีฉันเนี่ยหวังแค่อาการไอ้กระตุกกระตุกมันหายไปจากชีวิตฉันก็พอค่ะจะเป็นอะไรก็ตามหมอผ่าฉันได้เลยค่ะนั่นแหละครับหมอก็เลยได้จับแม่นางตือฮวนนะครับขึ้นเขียงเลยยัดยาสลบหลังจากนั้นนะครับก็จกเนื้อสมองส่วนในของเธอออกมาเลยครับที่หลังจากการผ่าตัดสมองผ่านไปนะครับแม่นางตือฮวนก็ได้ลืมตาฟื้นตัวขึ้นมาครับหลังจากนั้นเธอก็สามารถลุกขึ้นมานั่งแล้วก็คุยกับหมอหรือว่าขยับเขยื้อนตัวอะไรได้แบบปกติไม่มีปัญหาเลยนะครับทำให้ผู้หมอเนี่ยได้สรุปว่าไอการผ่าตัดสมองซึ่งเหมือนจะน่ากลัวในครั้งนี้นะครับมันก็ผ่านไปได้โดยไม่มีผลข้างเคียงอะไรเลยหมอก็เลยบอกว่าถ้างั้นอีกสัก 2-3 วันหลังจากที่คุณพักอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่นิดหน่อยเนี่ยแม่นางตือฮวนก็น่าจะออกจากโรงพยาบาลได้แล้วนะที่เมื่อได้ยินแบบนั้นนะครับแม่นางตือฮวนก็เลยยกมือขึ้นมาไหว้คุณหมอเลยบอกขอบคุณห้าอาคุณหมอแต่แทนที่คุณหมอจะรับไหว้เอาไว้นะครับคุณหมอกลับตะโกนขึ้นมาว่าหรือแม่นางตือฮวงหรือจะทำอะไรน่ะอ้าวก็ไหว้ขอบคุณคุณหมอยังไงล่ะฮะไหว้ประเทศไหนเขาเอามือไปบีบฐานตัวเองแบบนี้เราหมอก็กล่าวนะครับแล้วแม่นางตือฮวนเนี่ยก็เลยได้มองลงไปที่มือตัวเองเลยแล้วก็ปรากฏว่าไอ้มือนั้นนะครับมันก็ได้ไปบีบอยู่ตรงซาลาเปาคู่ของเธอจริงๆครับก่อนที่ในเวลาต่อมาเนี่ยมือข้างซ้ายอันสุดแสนซุกซนของเธอนะ มันก็จะค่อยๆเลื่อนไปที่กระดุมเสื้อของเธอครับหลังจากนั้นก็ค่อยๆปลดเสื้อเธอออกแบบทีละเม็ดทีละเม็ดซึ่งคุณหมอก็แบบหยุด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 แม่นางตือฮวงหรือจะทำอะไรหรืออายุป่านนี้แล้วอย่ามาถกเสื้อกลางห้องแบบนี้นะหมอไม่มีอารมณ์กับหรือหรอกใส่เสื้อไปเดี๋ยวนี้แม่นางตือฮวงก็แบบอีหังไม่รู้ค่ะอีหังเป็นอะไรแต่ว่ามือของอีฉันเนี่ยมันเหมือนจะควบคุมไม่ได้เลยค่ะที่เมื่อคุณหมอได้ยินแบบนี้นะครับคุณหมอก็แบบไม่ไหวแล้วครับวิ่งออกไปหานางพยาบาลที่เป็นผู้หญิงแบบพยาบาลพยาบาลเข้ามาช่วยใส่เสื้อครับให้แม่นางตือฮวนทีก่อนที่คุณหมอนะครับจะเดินตรงไปปรึกษาอาจารย์แพทย์ชั้นสูงกว่าครับให้มาดูว่ามันได้เกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของแม่นางตือฮวนนะครับ คือแบบอยู่ๆผ่าตัดหั่นเนื้อรักษาลมบ้าหมูแต่ทำไมแม่นางตือฮวนเนี่ยกลับกลายเป็นคนที่มีอารมณ์ซุกซนไปได้ล่ะครับ ที่ในตอนหลังเมื่ออาจารย์แพทย์ชั้นผู้ใหญ่เขาได้มาวินิจฉัยอาการของแม่นางตือฮวนนะครับเขาก็พบว่าไอการผ่าตัดสมองที่เอาเนื้อเยื่อส่วนที่เป็นลมบ้าหมูให้หายไปนะ มันดันนำมาซึ่งผลข้างเคียงที่ทำให้แม่นางตือฮวนเนี่ยได้กลายเป็นอีกโรคหนึ่งด้วยนี่สิครับ เพราะว่าไอเนื้อเยื่อส่วนนั้นที่ได้ถูกตัดออกไปนะครับ มันมีชื่อว่า corpus callosum ฮะที่ชื่อของมันเนี่ยไม่ต้องไปจำมันหรอกนะครับ ว่ามันอ่านว่าอะไร สนใจเพียงแค่ว่าเนื้อเยื่อสมองส่วนนี้เนี่ยมันจะมีหน้าที่ในการทำอะไรดีกว่านะครับ ซึ่งนั่นก็คือการเป็นสะพานเชื่อมระหว่างสมองทั้งสองด้านยังไงล่ะ คืออันนี้เนี่ยเพื่อนๆก็คงจะรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าสมองสองด้านของเราเนี่ยมันก็จะใช้ควบคุมส่วนตรงข้ามของร่างกายนะครับ ก็คือสมองส่วนซ้ายเนี่ยก็ควบคุมร่างกายส่วนขวา ส่วนสมองส่วนขวานะครับก็ควบคุมร่างกายส่วนซ้ายของเรา ที่สัญญาณการควบคุมเหล่านี้นะครับ มันก็จำเป็นจะต้องส่งผ่านในอวัยวะชื่อแปลกๆที่ได้กล่าวไปมาเมื่อกี้เนี่ยแหละ แต่ทีนี้ตอนนี้อวัยวะนั้นมันไม่อยู่แล้ว มันก็เลยได้ทำให้แม่นางตือฮวนนะครับไม่สามารถควบคุมร่างกายในบางส่วนได้ครับ คือมันก็เกิดอาการรวนขึ้นมาว่างั้นเถอะ จนมันทำให้มือของแม่นางตือฮวนในข้างซ้ายนะครับ สามารถขยับได้เองแบบไม่สามารถควบคุมได้เลย คือราวกับว่ามือข้างซ้ายของเธอนะครับ มันจะมีสมองมีความคิดอะไรเป็นของตัวเองอะไรอย่างนั้นเลยอะแล้วประเด็นคือผู้หมอนี่เนี่ยก็ไม่สามารถหาวิธีจะรักษาเธอได้นะครับ บอกว่าเธอก็ลองไปฝึกให้มันชินในการอยู่กับมือผีแบบนี้แล้วกันนะ ที่ชีวิตของแม่นางตือฮวนหลังจากนั้นนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเธอก็ได้ใช้ชีวิตอย่างยากลำบากมากครับ คือมือของเธอเนี่ยอยู่ๆนะครับ มันก็มักจะทำเรื่องอะไรแปลกๆขึ้นมาอย่างนั้นเลย และที่สำคัญก็คือตอนนี้มือมันได้ทำการแปลกๆเนี่ย เธอก็ไม่รู้ตัวด้วยนะครับ ยกตัวอย่างก็อย่างเช่นเวลาที่แม่นางตือฮวนคิดจะสูบบุหรี่อะไรเพื่อคลายเครียดเนี่ย อยู่ๆนะครับไอ้มือของเธอข้างที่มันเป็นเหมือนผีสิงเนี่ยก็มาจับเอาบุหรี่อันนั้นเนี่ยออกจากปากของเธอครับ หลังจากนั้นก็ไปขยี้ขยี้ดับบุหรี่ลงราวกับว่ามือนั้นนะครับ มันไม่อยากจะให้แม่นางตือฮวนเนี่ยได้สูบบุหรี่ยังไงอย่างนั้นแหละ หรือว่ามันก็จะมีอยู่หลายครั้งเหมือนกันนะครับ ที่เจ้ามือนี้เนี่ยมันก็ได้ทำอะไรที่เกรียนเกรียนขึ้นมาครับ อย่างเช่นพอคราไหนที่แม่นางตือฮวนจะออกไปจากบ้านใช่ไหม อยู่ๆนะครับมือของแม่นางตือฮวนเนี่ยก็จะล้วงเข้าไปในกระเป๋าถือของเธอครับ แล้วก็จะไปหยิบของเธอมาไม่ว่าจะเป็นลิปสติกเอยกุญแจเอยกระเป๋าเงินอะไรเอยหลังจากนั้นก็โปรยออกไปตามทางโดยที่แม่นางตือฮวนเนี่ยไม่รู้ตัวเลยนะครับ ว่ามันได้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ซึ่งก็โชคดีมากนะครับที่ว่าละแวกบ้านซึ่งแม่นางตือฮวนอยู่เนี่ย ก็เป็นเพียงแค่ชุมชนเล็ก ๆ ที่คนส่วนใหญ่ก็เป็นคนใจดีนะครับ ดังนั้นเองพอมีของอะไรตกไปเนี่ย มันก็มักจะมีพลเมืองดีนะครับ ได้เห็นว่าอุ๊ยเธอยืนทิ้งของอะไรแบบนี้ ก็ไปเก็บขึ้นมาแล้วก็วิ่งตามเธอเอาของไปคืนให้นะครับ แต่ทว่าเรื่องที่น่าอับอายที่สุดก็คือ พอคนเหล่านั้นเนี่ยได้เอาของมาคืนให้กับแม่นางตือฮวนแล้วแม่นางกำลังขอบคุณขอบคุณอยู่นะครับไอ้คนที่เอาของมาคืนเนี่ยอยู่ๆก็ร้อง ขึ้นมาต่อหน้าแม่นางตือฮวนเลยครับเพราะว่ามือของเธอจากที่มันได้ซุกซนหยิบของในกระเป๋าตอนนี้ใช่ไหมมันก็พุ่งไปชี้คอไปบดบดนวดนวดพลเมืองดีคนนั้นเอาซะงั้นนะฮะคือมันคงจะเป็นความรู้สึกที่แบบแปลกไม่ใช่น้อยนะที่แบบอยู่ๆมีพลเมืองดีมาช่วยเราเสร็จใช่ไหมแล้วเราเนี่ยก็ดันเอามือไปบีบๆจับๆเขาซะงั้นถ้าเพื่อนๆเป็นพลเมืองดีคนนั้นเนี่ยเพื่อนๆจะรู้สึกยังไงครับนั่นแหละฮะคือแม่นางตือฮวนในตอนนั้นนะครับชีก็ทำหน้าอะไรไปต่อไม่ถูกเลยก็เลยต้องขอโทษขอโพยกันแล้วก็อธิบายว่าร่างกายของเธอในตอนนั้นเนี่ยมันได้มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นครับเพราะว่าไออาการที่แม่นางตือฮวนเป็นอยู่เนี่ยนะมันเป็นโรคหายากชนิดหนึ่งครับที่มีชื่อย่อว่า AHS หรือว่า alien hand syndrome นะครับที่แค่ฟังจากชื่อเนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมครับว่ามันบอกสรรพคุณของโรคนี้ว่าอย่างไร ก็คือว่ากันว่าไอ้คนที่เขาเป็นโรคมือเอเลี่ยนนี่นะครับก็จะมีอาการเหมือนกับว่ามันมีผู้บุกรุกจากต่างดาวนะเข้ามาสิงสู่อยู่ในมือเขาครับแล้วก็ควบคุมมือเขาเนี่ยให้เจ้าตัวไม่สามารถทำอะไรในมือนั้นได้เลยนะครับคืออยู่ๆมันก็จะยกขึ้นมาขยับเองยกขึ้นมาตบหน้าเราบ้างบีบคอบ้างบางทีก็มีนะครับซึ่งไอการเป็นโรคนี้เนี่ยเอาจริงๆมันก็อันตรายต่อคนรอบข้างมากเลยนะเพราะใครจะไปรู้ล่ะครับว่าถ้าหากอยู่ๆมือชนิดนี้เนี่ยมันดันไป คว้ามีดคว้าขวานมาบะช่อคนข้างๆหรือว่าเรากำลังขับรถอยู่แล้วมือเนี่ยมันก็เหวี่ยงพวงมาลัยเราไปอีกข้างไปตุ้มกับคนข้างๆนะครับมันจะทำให้มันเกิดการวิบัติขนาดไหนครับที่ไอตอนซึ่งเขายังไม่ได้มีการค้นพบโรคนี้ในยุคโบราณนะครับผู้คนเนี่ยก็คิดกันว่ามันจะต้องเกิดจากการผีเข้าหรือว่ามือเนี่ยได้โดนคุณไสยอะไรเสกใส่อย่างแน่นอนเลยก็เลยได้สรรหาวิธีการไล่ผีต่างๆนานามาไล่ที่มือนะครับแต่มันจะไล่หายได้ยังไงล่ะมันไม่ได้เป็นปัญหาที่ผีมาเข้านี่แต่ว่ามันเป็นปัญหาที่สมองครับซึ่งไอการค้นพบนี้เนี่ยมันก็เพิ่งมีมาแค่ประมาณยุคศตวรรษที่19หรือว่าปี 1800 กว่าๆเท่านั้นเองนะครับที่ตอนนั้นเนี่ยก็มีผู้แพทย์ผู้หนึ่งซึ่งชื่อว่า Kurt Goldstein นะฮะแกได้ไปสังเกตเห็นความผิดปกติของคนไข้ผู้หญิงคนหนึ่งที่ได้เข้ามารักษากับคุณหมอแกครับที่ตอนแรกเนี่ยผู้คนไข้นะครับก็เข้ามารักษาด้วยอาการเส้นเลือดในสมองตีบครับและหมอก็ได้แบบรักษาด้วยการผ่าตัดอะไรหัวไปนะแต่ถ้าว่าพอผ่าตัดเสร็จไปแล้วนะครับผู้หญิงคนนั้นเนี่ยก็กลับใช้มือซ้ายได้คล่องปลอราวกับว่ามันเป็นมือขวาของเธอเลยคือแต่ก่อนนี้เธอเป็นคนถนัดขวานะครับแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยมือซ้ายของเธอนะครับสามารถหยิบแก้วน้ำได้ทำอาหารได้หรือว่าเขียนหนังสือได้ด้วยนะไม่ใช่ขยับแค่มั่วๆนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยไอ้คนที่ถนัดมืออีกข้างแล้วจะเปลี่ยนไปใช้อีกข้างมันต้องอาศัยการฝึกฝนที่ยาวนานพอควรนะแต่นี่ไม่ใช่เลยครับหลังจากที่หมอได้ผ่าตัดปุ๊บเนี่ยมือของแม่นางก็แบบขยับได้คล่องปลอครับแต่ทว่าบางทีเนี่ยแม่นางผู้นี้ก็ได้บอกกับผู้แพทย์ว่าเธอก็รู้สึกว่ามือของเธอนะครับมันไม่ใช่มือของเธอเองเลยเพราะพอเธอคิดริที่จะสั่งให้มือข้างนั้นมันหยุดทำการนะครับจนกระทั่งแม่หญิงผู้นั้นนะครับต้องมาบอกกับผู้หมอว่าผู้หมอคะอีฉันว่าอีฉันจะโดนผีสิงเข้าหรือเปล่าคะฉันควรจะเปลี่ยนจากหาหมอธรรมดาไปหาหมอผีดีไหม แต่ว่าผู้แพทย์คนนั้นนะครับเขากลับไม่เชื่อเช่นนั้นครับคือเขาคิดว่านี่มันยุคไหนแล้วนี่มันยุคปี 1800 แล้วเรื่องราวผีสางอะไรเนี่ยมันจะมีอยู่ได้ยังไงคนเราเนี่ยควรเชื่ออะไรที่เป็นไปตามหลักเหตุผลแล้วก็มีทฤษฎีอะไรสนับสนุนมากกว่านะสิ นั่นแหละครับผู้แพทย์คนนั้นเนี่ยก็เลยได้กลับไปไล่ตรวจประวัติของแม่นางคนไข้ผู้นี้ดูเลยนะครับก็พบว่าไอการผ่าตัดเนื้อเยื่อสมองของเธอเนี่ยมันอาจจะเป็นต้นเหตุของโรคนี้ทั้งหมดครับเพราะว่าตอนนั้นเนื้อเยื่อของเธอที่ได้ถูกผ่าไปนะครับมันก็คือไอเนื้อเยื่อส่วนสะพานเชื่อมสมองสองซีกเหมือนกับผู้หญิงรายแรกที่แอดได้กล่าวนี่แหละและนั่นก็คือครั้งแรกเลยนะครับที่ได้มีคนค้นพบโรคนี้แล้วมันก็ได้ชื่อมาว่าโรคมือเอเลี่ยนนั่นแหละครับซึ่งว่ากันว่าคนที่เขาเป็นโรคมือเอเลี่ยนซะส่วนใหญ่นะพวกเขานะครับก็จะยังมีความรู้สึกรู้สาอยู่นะคือสมมุติว่ามีใครไปตีมือข้างนั้นหรือไปจิกแขนข้างนั้นเนี่ยเขาก็จะรู้สึกเจ็บปวดได้นะครับเพียงแค่ว่าพวกเขาเนี่ยไม่สามารถควบคุมให้มือมันทำงานอะไรดั่งใจเขาได้เท่านั้นเองซึ่งว่ากันว่าไอการกระทำส่วนใหญ่ที่มือมันจะทำสำหรับคนซึ่งเป็นโรคนี้นะครับมันก็อาจจะเกิดขึ้นมาจากจิตใต้สำนึกเล็กๆของคนที่เขาได้เป็นเจ้าของมือนั้นอยู่นะครับอย่างเช่นว่าเขาเป็นคนที่สูบบุหรี่ไงแต่จิตใต้สำนึกลึกๆเขาเนี่ยเขาบอกว่าบุหรี่นะเป็นสิ่งที่ไม่ดีเราต้องเลิกนะแต่ก็เลิกไม่ได้สักทีครับดังนั้นเองพอมือมันขาดการควบคุมจากสมองเนี่ยมันก็จะควบคุมผ่านทางจิตใต้สำนึกนะครับอย่างเช่นแม่นางคนนั้นที่จะสูบบุหรี่เนี่ยยังไม่ทันจุดเลยนะครับมือเนี่ยก็ไปคว้าบุหรี่ออกมาเขวี้ยงทิ้งแล้วครับหรือบางทีไอ้มือเหล่านี้นะครับมันก็ซนเกินไปโป่งไปปัดอะไรมือถือจนกระทั่งจิ้มเข้าคำบรรยายของคลิปที่เขากำลังดูอยู่นะครับแล้วก็ไปสั่งซื้อแว่นตาออฟตัสซะงั้นเลยครับเพราะว่าในจิตใต้สำนึกลึกๆแล้วของเจ้าของมือเนี่ยมันก็รู้ไงว่าไอ้สิ่งนี้เนี่ยมันดีมันช่วยถนอมสายตามันช่วยป้องกันดวงตาเขาจากแสงสีฟ้าที่พุ่งออกมาจากมือถือซึ่งเขาได้เล่นกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยนอกจากนั้นเองออฟตัสก็ยังได้ถูกออกแบบมาให้เข้ากับรูปหน้าของคนจะเฟี้ยวจะเนิร์ดใส่ไงก็ใส่ดีหนำซ้ำยังทนทานอีกด้วยซื้อมาครั้งเดียวที่ใส่ยาวๆก็ได้เป็น10 ปีเลยนะแต่ถ้าว่าเจ้าตัวไม่ทำสักทีฮะจิตใต้สำนึกเนี่ยมันก็เลยได้ไปสั่งให้มือผีของเขาเนี่ยแหละเข้าไปกดซื้อมาเลยพร้อมกับใส่โค้ดส่วนลด FNDiary ด้วยนะแหม่จังเป็นมืออะไรที่หวังดีเช่นนี้ครับอันนั้นเองมันก็เป็นจิตใต้สำนึกที่นับว่าเป็นเรื่องดีนะแต่ถ้าหากว่าคนคนไหนเขามีจิตใต้สำนึกที่แบบแนว dark ๆหน่อยล่ะครับคืออยากจะออกไปซึบคนหรือว่าไปทำอะไรคนที่เกลียดขี้หน้านะก็ไม่ต้องบอกเลยนะครับว่าโรคเราเนี่ยมันจะหรรษากันขนาดไหนครับและเนื่องด้วยว่าเจ้าโรคนี้นะครับมันเป็นโรคที่เพิ่งถูกค้นพบมาไม่นานนะแล้วก็ยังมีคนซึ่งเป็นโรคนี้ไม่เยอะเนี่ยไออาการข้อมูลของโรคว่าสาเหตุมันเกิดขึ้นจากอะไรนะครับมันก็จะมีค่อนข้างน้อยมากเลยคือเขาบอกว่าอาจจะเป็นเกี่ยวกับพวกเส้นเลือดในสมองโป่งพองพาร์กินสันเนื้องอกหรือว่าได้รับบาดเจ็บอะไรทางสมองก็ได้คือเอาง่ายๆก็เกี่ยวกับความบาดเจ็บทางสมองทั้งหมดทั้งมวลอีกแล้วเนี่ยแหละครับที่มันจะทำให้สมองเนี่ยทำงานไม่ปกตินะครับแต่ถ้าว่าเขาก็มีการไปค้นพบแล้วนะครับว่าส่วนต่างๆของสมองที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยมันอาจจะส่งผลต่อท่าทีแล้วก็ลักษณะการขยับของมือของคนที่เป็นโรคนี้ด้วยนะครับ อย่างเช่นว่าถ้าหากคนที่เป็นโรคนี้เนี่ยมีสมองส่วนหน้าที่เสียหายไปนะครับไอ้มือที่กลายเป็นเอเลี่ยนส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นมือขวานะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะทำหน้าที่ในการควบคุมแบบหยิบจับสิ่งของต่างๆนะครับทำให้อยู่ๆนะครับคนเหล่านี้ก็จะไปหยิบจกจับฉวยอะไรแบบว่าของต่างๆเยอะแยะมากมายเลยหรือบางทีพอจะปล่อยของลงนะครับมือมันก็ไม่ยอมปล่อยซะงั้นคือมือกวนตีนว่างั้นเถอะ ส่วนถ้าหากว่าไอ้ตรงที่ผิดปกติของสมองเนี่ยมันเป็นสมองทางด้านหลังนะครับก็ว่ากันว่ามือเอเลี่ยนเนี่ยจะมีลักษณะนิสัยแบบชอบเหวี่ยงมือไปมานะครับแต่ถ้าว่าไอ้ส่วนที่หนักที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นส่วนของสมองตรงกลางครับที่ถ้าหากส่วนนี้ของสมองใครมีความผิดปกตินะครับอาการเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับแม่นางสองคนแรกที่ได้เล่ามาในตัวอย่างเลยครับก็คือมันจะสามารถควบคุมมือเราเนี่ยให้ทำอะไรประหลาดๆได้ราวกับว่ามือมีจิตใจของตัวเองเลยนะครับ ซึ่งไอการจะตัดสินว่าใครกันที่เป็นโรคมือเอเลี่ยนนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าตรวจสอบง่ายๆแบบใครเอามือไปโบกหัวเพื่อนแล้วโอ้มือข้าเป็นมือเอเลี่ยนนั่นไม่ใช่นะครับมันไม่ได้นะฮะเพราะว่ามันจำเป็นจะต้องมีการตรวจ CT สแกน MRI สมองอะไรพวกนี้นะครับหรือแม้กระทั่งตรวจสอบสุขภาพจิตของคนไข้นะครับว่าเขามีอาการอะไรบ้างหรือเปล่ามือเขาถึงได้อยู่ไม่สุขแบบนี้นะครับดังนั้นเองมันก็เลยเป็นโรคที่เจอได้ค่อนข้างจะน้อยอยู่พอควรนะครับแต่ถ้าหากว่ามีใครคนไหนในห้องเรียนเพื่อนๆอยู่ๆก็เอามือมาโบกกระบาลเพื่อนๆแล้วก็บอกว่าโอ้นี่เราเป็นโรคมือเอเลี่ยนนะฮะอันนั้นไม่ใช่นะครับเขาไม่ได้เรียกว่าโรคมือเอเลี่ยนแต่เขาเรียกว่าโรคฮาเรียฮะแต่เอาเป็นว่าถ้าหากคุณผู้ฟังคนไหนมีญาติหรือว่าคนรู้จักในครอบครัวที่เป็นแบบนี้นะครับปัจจุบันนี้เนี่ยมันก็มีการรักษาขึ้นมาแล้วนะครับถึงแม้ว่ามันจะรักษาไม่ได้ 100% ก็เถอะก็อย่างเช่นให้คนที่ป่วยนะครับไปฝึกจิตฝึกใจออกกำลังกายหรือว่าถ้าจะรักษาแบบ aggressive หน่อยนะครับก็คือให้ไปฉีดโบท็อกเข้าไปเลยนะครับไปยังกล้ามเนื้อตรงส่วนต่างๆเหล่านั้นเพื่อปิดกั้นไม่ให้แบบมันได้ขยับกันเลยทีเดียวกล้ามเนื้อตึงว่างั้นเถอะแต่ว่าไออาการรักษานี้นะครับมันก็จะอยู่ได้ชั่วคราวครับคือพอโบท็อกมันหมดฤทธิ์ปุ๊บเนี่ยมือมันก็กลับมาขยับได้ตามที่มันต้องการใหม่นะครับใครที่มี fan art นะครับก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับและแอดก็ต้องขอตัวไปเช่นเคยละเด้อบ๊ายบาย